สวัสดีครับ ผมเจเจนะครับผม
ผมก้องครับ
วันนี้นะครับอยู่กับรายการอารีมี talk ครับผม
ใช่ครับ
ว่าแต่นะครับวันนี้คุณก้องเนี่ยพาผมมาทำอะไรที่นี่ครับผมในย่านอารี
ใช่ คือผมจะพามารู้จักกับคนคนหนึ่งครับที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และผมเชื่อว่าเด็กยุค90หลายคนเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนครับ
อ่า อ่า
ทีนี้เราจะไปดูกันว่าผลงานเป็นอะไรถ้าอยากดูแล้วตามไปดูกันได้เลยครับ
ผมอยากรู้แล้วพาผมไปหน่อย
ไปครับ
ไป ด้อมด้อมมองมองเจ้าขุนทองร้องฮู้
ด้อมมองมองเจ้าขุนทองร้องฮู้ เด็กยุค 90 ทุกคนคงคุ้นเคยกับรายการเด็กช่วงเช้าอย่างเจ้าขุนทองกันใช่ไหมคะ รายการที่ใช้หุ่นมือสารพัดสัตว์ที่มาให้สาระความรู้และความสนุก
วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ไปคุยกับคุณผานะครับผมเป็นลูกของครูอ้าวเจ้าของรายการเจ้าขุนทองครับผมแล้วไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปเลย ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ผานนะครับผมอยากถามพี่ผานครับว่าตอนนี้พี่ผานอยู่อารีมานานหรือยังครับผมจุดเริ่มต้นที่มาอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อถ้าผมก็อยู่มาตั้งแต่เกิดเลยครับ
อ่า
อ่า
40 กว่าปีแล้วครับแล้วก็ครอบครัวผมเนี่ย มาอยู่ตั้งแต่สมัยคุณปู่
อืม
ซึ่งเสียไปแล้วครับแล้วก็ อยู่กันมาตลอดจนถึงปัจจุบันยังอยู่
ในชุมชนอารีนี่ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่
ครับ
เก่าแก่
คนเยอะแล้วก็เก่าแก่มากๆแล้วตอน
อืม
ครับ
นี้ครับ มีใครที่อยู่อารีนานที่สุดกว่าพี่มีไหมครับผมตอนนี้ในห้องนี้
อ้าวไม่มีครับแต่ว่าเป็นน้องๆผมตามกันมาเดี๋ยวพาไปรู้จักดีไหมครับ
อ่าน้องๆตามๆกันมา ดีครับ
อ่
ดี
ผมอยากเห็นเหมือนกันว่าน้องๆที่อยู่ที่นี่โตที่นี่กับพี่เขาเหมือนเป็น
า เกิดที่นี่โตที่นี่เหมือนกัน ครับ
อ่า
พี่น้องกัน
ใช
อืม่
เป็นแบบไหนมีลักษณะยังไงไปดูกันเลยครับผม
ครับ
อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือตัวละครเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นๆอาจจะคุ้นเคยในช่วงเด็กๆอย่างผมเนี่ยอาจจะคุ้นตัวนี้เป็นพิเศษ
อ่า
เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยตื่น6 โมงเช้ามาดูรายการอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เพื่อนๆคุ้นกันไหมคุ้นกันไหม
คุ้นจริงๆรู้จักหลายตัวเลยรู้จักแทบทุกตัวเลย
คุ้นครับ อ่า จริงๆเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมันมีมากกว่านี้ใช่ไหมตุ๊กตา
ใช่
คือมันมีถึงกี่ตัวครับพี่แบบตุ๊กตาที่เราเลี้ยง
โอ้ถ้าตัวหลักๆตัวหลักๆเลยก็10กว่าตัวครับแต่ถ้านับตัวละครหุ่นที่ทำสะสมมานี่เป็นร้อยน่าจะร่วมร้อยตัว
อ่า อย่างแต่ละตัวนี่มีชื่อไหมครับผมมีชื่อไหม
ครับมีครับอ่า
อย่างตัวนี้ชื่ออะไรเรารู้กันดีอยู่แล้วอ่า
นี่ก็เจ้าขุนทองหรือขุนทองครับ
อ่า คุ้นเคย
ก็เป็นผู้ดำเนินรายการหลัก
ผู้ดำเนินรายการ
ชื่อรายการเดียวกับเขา ครับแล้วก็
อย่างตัวนี้ครับ
อ่า นี่คือขอนลอยครับขอนลอยก็จระเข้แล้วก็ทางนี้
น้อง อ๋อขอลอย นี่ตัวนี้
ชะงน
ชะงน
ครับเป็นควาย
อ่ะ นี่ตัวนี้น้อง
ครับ นี่ก็เป็ดน้อยสุดสวยของเราครับ
สุดสวย สุดสวยอ่า
นอกจากนั้นก็จะมีที่คนอาจจะคุ้นๆกันก็ลุงมะตูมหางดาบ
อ่า
อ่า
ย่นวอแวนะดองครับป้าไก่
อ่า
อ่า
ครับ
เอออยากทราบจุดเริ่มต้นของการทำรายการเด็กอะค่ะ
ครับ
เริ่มต้นจากอะไรอะคะ
อ่าโอเคเอาเริ่มของเจ้าขุนทองก่อนละกัน
ได้ครับ
ครับอันนี้ก็ต้องเล่าว่า เริ่มมาตั้งแต่สมัยแม่ผมครับตอนนั้นก็คือพอดีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของช่องเจ็ดอยากจะทำรายการส่งเสริมภาษาไทยก็มา ติดต่อท่านนั้นคือคุณแดงนะครับสุรางค์เปรมปรีก็มาคุยกับแม่รู้จักกันแล้วก็ออกมาเป็นรายการเจ้าขุนทองที่มีนกขุนทองเนี่ยที่คนจะรู้คนไทยจะรู้ว่าเลียนเสียงคนได้
อ่า อ๋อนี่คือ
เหมือนเป็นเรื่องของภาษา
เหตุผลที่เลือกนกขุนทองมาเป็นตัวเอก
ขุนทองมาเป็นผู้ดำเนินรายการหลักครับเพราะเป็นการพูดเป็นการใช้ภาษาไทยเหมือนกันแล้วก็เลยมีเพื่อนๆที่ล้วนแล้วแต่เป็นสัตว์ที่คนไทยจะคุ้นๆกัน
อ่า อ่า
ควายเป็ดจระเข้เต่าฮะอย่างควายก็จะมีครอบครัวพี่น้องมีคุณตา
อ่า อ่า
แล้วก็เราจะเห็นภาพเหมือนกับสังคมไทย
อ่า
ในยุคนั้นๆหรือในยุคก่อนๆที่เป็นสังคมใหญ่อยู่เป็น
อ๋อแต่ละตัวก็จะมี character ตามคนไทยในสมัยก่อนอะไรอย่างนี้ป่ะครับผมใช่ไหม
คนไทยในทุกสมัยแล้วกัน
อ๋อในทุกสมัย
<laughs> ใช่ใช่ก็คือเรียกได้ว่ามีบุคลิก ที่หลากหลาย
อ่า
ซึ่งเราก็นำเสนอเนี่ยครับอยู่กันหลากหลายเด็กผู้ใหญ่คนแก่เด็กตัวเล็กก็เหมือนกับภาพของสังคมทั่วไปที่เราดูกัน
อ่า เป็นการส่งเสริมครอบครัวไปในตัว
ฮะ
ใช่
อ่า
ฮะ
ส่งเสริมทั้งครอบครัวและการใช้ภาษาไทยด้วย
อ่าอืม
เออแล้วคุณผาลได้เรียนจบตรีหรือทำ profession อะไรมาก่อนไหมคะก่อนที่จะมาช่วยคุณแม่ทำ
โอเค
รายการ
<laughs> จริงๆแล้วผมนี่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการผลิตสื่อพวกนี้เลยฮะ ผมเรียนปริญญาตรีจะเรียนวรรณคดีอังกฤษ แล้วก็อ่าฮะ
อ่า
แต่ว่าเราทำงานเนี่ยใกล้ชิดกับที่บ้านอย่างพอเป็นรายการเด็กเนี่ยคือเขาทำกันมาตั้งแต่เรายังเด็กๆก็วิ่งเล่นในกองถ่ายก็จะเห็นการทำงานเห็นการอัดเสียง
อ่า
แล้วก็พออยู่กันมานานก็เลยมีความเข้าใจที่เหมือนกับว่าซึมซับ
โอ้
ฮะแล้วก็ช่วยงานที่บ้านบ้างทั้งงานรายการงาน อีเวนต์แต่ก่อนนะครับก็จะเป็นพวกอีเวนต์เกี่ยวกับทางวัฒนธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับก็ทำให้เรามีฐานทางนี้อยู่ส่วนเรื่องในทางเทคนิคก็ต้องมาต่อเติมเอาแต่ว่าไม่ใช่ทางชำนาญก็ต้องเสริมทีมตรงนี้มาช่วยดู
อ่าเป็นการหาเรียนรู้กันเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมอ่า
ใช่ใช่ พูดอยากพูดเรื่องทางเทคนิคนิดนึงเพราะว่ามันมีความต่างกันเยอะมากเลยในยุคก่อนกับยุคนี้ได้ไหมฮะ
อ่าครับผมได้ได้ครับ ได้ครับ
อ่าแต่ก่อนเนี่ยเจ้าขุนทองถ่ายในสตูดิโอของช่องเจ็ดมันเริ่มเลย
อ่า มาเลย
ก็มีกล้อง3-4ตัวแล้วแต่ทางทีมเซตมาฉากทุกอย่างทำขึ้นมาเหมือนจากไม้อัดทาสีอ่ะยุคนั้นผมไม่ได้ทำแต่ว่าอย่างที่บอกไปวิ่งเล่นดูอยู่
อ่า
เต็มไปหมดเลยเหมือนพวกฉากรายการใหญ่ๆเดี๋ยวนี้นะครับเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็ แต่พอมาถึงยุคนี้เนี่ยเราถ่าย blue screen
อืม
ห้องก็เล็กลงถ่าย blue screen แล้วก็ส่วนตัวฉากเพื่อให้ได้อารมณ์แบบสมัยก่อนปัจจุบันเราใช้ฉากโมเดลเล็กๆก็สร้างสรรค์จินตนาการตามใจมีความเป็นไทยมีความใหม่มีความอะไรเข้าไป
โอ้
แล้วก็สอน
อ่า
อ่า ฮะ ประมาณนั้น
ก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนตามสมัยมากขึ้นตามยุคสมัยทำให้มันง่ายขึ้นอะไรอย่าง
อ่า
ใช่
นี้
ใช่ครับ
มีการปรับเปลี่ยนในการถ่ายทำ
อื
อ่า
ม
แล้วอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเด็กๆอ่ะส่วนใหญ่คนที่ดูรายการนี้จะเป็นเด็กๆใช่ไหมครับผม
ครับ
เป็นเด็กๆกับผู้ใหญ่ที่คอยให้ความรู้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฮะ
อ่า
ใช่ครับอย่างแต่ก่อนตลอดมาตอนที่ ออกอากาศช่องเจ็ดมีแฟนรายการเยอะๆสมัยนั้นเนี่ยก็
ครับผม
เป็นเด็กๆดูเป็นหลักเลยเดี๋ยวนี้เด็กๆเหล่านั้นโตมาเป็นพ่อแม่บ้างเป็นอะไรบ้าง
อ่า
ก็ชวนให้ลูกดูบ้างเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นรายการที่ ปลอดภัย
อ่า
ฮะมีประโยชน์สำหรับเด็กดังนั้นตอนณปัจจุบันเนี่ยแฟนรายการก็มีทั้งพ่อแม่แล้วก็มีเด็กๆรุ่นใหม่ๆที่มาดูเพิ่มขึ้นครับ
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วอย่างแบบว่าในทุกวันเนี้ยครับที่รายการเจ้าขุนทองไม่ได้มีผ่านทางช่องเจ็ดแล้วมีแบบว่าการปรับตัวหรืออะไรยังไงบ้างครับ
โอ้ โอเคดีเยี่ยมเลยครับตอนนี้ครับก็คือ เหล่าเพื่อนๆของเจ้าขุนทองที่เห็นเนี่ยนะครับก็ มารวมตัวกันทำรายการใหม่ชื่อรายการฉงนฉงายสองควายช่างสงสัยก็มีพี่ฉงนเนี่ยครับกับน้องชายควายตัวเล็กชื่อน้องฉงาย
อ่า
ฉงนแปลว่าสงสัยอยู่แล้วฉงายก็แปลว่าสงสัย
อ๋อ
ก็มาชวนกันสงสัยในเรื่องต่างๆแล้วก็พากันเรียนรู้ไปในแต่ละตอนมีเพลงมีนิทานสนุกสนานเหมือนเดิม
อ่า
ครับก็จะพบกับเพื่อนๆคนเดิมตอนนี้ออกอากาศช่อง ALTV ครับหมายเลข4
อ่า
ตอนเช้าวันจันทร์อังคาร
ช่วงเวลากี่โมงครับผม
วันจันทร์และวันอังคาร6:25ครับตอนนี้ตอนเช้า
อ่า
ครับ
อืม
แต่รู้สึกว่าซีซั่นนี้กำลังจะใกล้จบเดี๋ยวต้องดูว่าซีซั่นหน้า <laughs> กี่วันวันไหน
แล้วอย่างน้องๆแต่ละตัวเนี่ยครับมีการดูแลรักษาอะไรยังไงครับผมแบบมีการดูแลหรือว่ามีการ เขาเรียกว่าอะไรผลิต น้องๆแต่ละตัวขึ้นมายังไงครับผม
อืม
ครับ
อยากรู้เป็นความส่วน
ใช่
ก็
ตัว
อย่างตัวที่เราเห็นกันเนี่ยครับก็ไม่ใช่ตัวตั้งแต่สมัยนานแล้วเพราะปัจจุบันนี้รายการก็รวมแล้วสัก30กว่าปีแล้วครับ
อ่า
ตัวนี้ก็อาจจะเป็นขุนทองตัวที่4ขอนลอยตัวที่5
อ่
อื
เป็ดน้อยตัว
า
ม
ที่5หรืออะไรอย่างนี้ที่เก่าหน่อยจะเป็นขุนทองตัวนี้ใช้มานานเพราะว่าหน้าตาลงตัวคนคุ้นกันหน้านี้ครับแล้วก็ฉงนตัวนี้ก็เป็นตัวน่ารักขอนลอยตัวนี้จะใหม่กว่าหน่อยสองตัวนี้น่าจะเกิน10
อ่า
สองตัวนี้ สองตัวนี้ไม่เกิน10ปีน่าจะ5ปี7ปีประมาณนี้ครับ
อ่าแต่ละตัวนี่ดูเหมือนมีคุณค่าทางจิตใจมากๆคือผมดูแต่ละตัวผมรู้สึกแบบมันผูกพันตั้งแต่เด็กๆแบบ
ฮะ มี <laughs> ครับ
ใช
ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วรู้สึกคิดถึงอ่ะ
่ ใช่
ฮะ
คือสมัยนี้มันไม่ได้ เห็นได้ง่ายๆแล้วใช่พอได้มาเจอก็รู้สึกแบบ
ใช่
ใช่รู้สึกแบบ
<laughs> มันมีความรู้สึกความทรงจำหลายอย่างอยู่
มันมีความรู้สึก นิดนึง
ครับ
เหมือนแบบเราลืมไปแล้วแล้วพอเรากลับมามันเหมือนแบบได้กลับมาเจออะไรเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
และสุดท้ายนี้พี่อยากจะฝากอะไรกับคนดูครับผมว่าในสมัยนี้กับสมัยก่อนเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงหรืออยากจะฝากกับเด็กๆสมัยนี้ยังไงครับผมเกี่ยวกับภาษาไทยอะไรก็ได้ครับผม
โอเคก็ สมัยนี้เนี่ยสื่อมีหลากหลายช่องทางน่าสนใจและไปได้ไกลไปได้กว้างมากเลยดีดีสำหรับเด็กๆในปัจจุบันนะครับส่วนเราเนี่ยที่ยังผลิตสื่ออยู่กับเหล่าหุ่นเหล่านี้เราก็ยังคงอยู่เรายังอยากนำพา สิ่งดีๆที่เรารู้สึกอยากมอบให้กับเด็กๆกับสังคมอยู่ต่อไปก็ยังไงฝากติดตามมุมเล็กๆตรงนี้มีพวกเรา ของเพื่อนเจ้าขุนทองอยู่ครับก็อยากฝากไปถึงทุกๆคนฮะเท่านี้เอง
อ่า
ครับ
ก็สำหรับเด็กๆที่แบบอยากเรียนรู้ภาษาไทยก็ดูรายการนี้ได้เพราะว่าอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเนี้ยคือสื่อเนี่ยมันไม่ค่อยมีสอนภาษาไทยแล้ว
ใช่ อืม
เราก็จะ เป็นการสอนปกติตามโรงเรียนแต่อันนี้มันเป็นสื่อที่แบบใช้ตุ๊กตามานำเสนอภาษาไทยอย่างนี้มันก็เป็นอะไรที่มันหาดูไม่ได้แล้วแล้วมันเป็นอะไรใช่มันเป็นอะไรที่น่าติดตา
เด็กๆชอบด้วยตุ๊กตาอะไรเงี้ย
ครับ
มมากๆครับผมพี่ผานครับนอกจากพี่ผานมีรายการตุ๊กตาพวกนี้แล้วเนี่ยพี่ผานยังทำร้านอาหารด้วยหรือเปล่าครับผม
ครับก็วันนี้ที่นี่ร้านที่เอื้อเฟื้อสถานที่ก็คือร้านอย่างเก่าก่อนครับก็เป็นร้านของน้องชายผมเอง
อ่าของน้องชาย
ซึ่ง เราเป็นร้านอาหารไทยที่ยังคงวิธีการทำแบบเดิมๆตำเครื่องแกงเองครับยังใช้เตาถ่านในกับหลายๆเมนู
อ่า อ่า
แล้วก็มีอาหารโบราณที่หากินได้ยาก
อ่า
ที่นี่ด้วยครับ
ก็เป็นสำหรับใครที่อยากกินอาหารไทยหรืออาหารโบราณก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้แล้วร้านนี้อยู่ที่ไหนครับผม
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 14 นะครับ เข้ามาจากปากซอยประมาณแค่ 100 เมตร
อ่า
แล้วก็ปากซอยก็จะมีสถานีตำรวจบางซื่ออยู่
อ่า
ครับจุดสังเกต
ก่อนจะไปอยากให้พี่ผานแบบสอนเราลองแบบ
ฮะ
อ่าได้เลย
เล่นละครหุ่นมือค่ะ
โอเค
อ่าอยากให้พี่ผานแบบสอนเป็นตัวไหนก็ได้เออจากลารายการเราไปอะไรอย่างนี้อ่า
งั้นเดี๋ยว เราใส่กันทุกคนเลยดีกว่า
อ่าใส่ใส่
เวลาเราถือหุ่นขึ้นมาครับ มือเราบางทีก็จะเชิดขึ้นไปหรืออะไรอย่างนี้สำคัญที่สุดก็คือหลังจากตั้งตัวหุ่นให้ตรงแล้ว ค่อยๆ ก้มมือลงมาคือเป็นการก้มหน้าหุ่นลงมา เพื่อให้หุ่นมองตรงไปในที่ที่ต้องการเอาลองหันทางซ้าย เอาหันไปทางขวา มองตรงกลางอะตรงแล้วพยักหน้าโอเคตรงอยู่ นะครับ แล้วก็เวลาเราพูด เราจะพูดหนึ่งคำหนึ่งพยางค์เราจะอ้าปากแล้วหุบปากหนึ่งที
อ่า
เช่นสะ
สะอ่า
แล้วหุบแล้วก็หวัด ดี
อ่า
ครับ รวมแล้วจะเป็นสวัสดีครับ
อ่า
อืม
อ่า
สวัสดีค่ะอ่า
อ่า
ใช่ใช่เอาลองไปพร้อมกันนะครับ ลองสวัสดีกับกล้องกันหน่อยหนึ่งสอง
อ่า
สองสาม
สาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ bye bye กันไปด้วย
อ่า
วันนี้ฉงนขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ bye bye
บ๊ายบาย